สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการ test ปั๊ม ซับเมอร์ส DC Brushless นะครับขนาด750วัตต์นะครับว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับการ ดูสเปคปั๊มที่หน้างานหมายถึงว่าเราไปเลือกซื้อปั๊มที่ร้านแล้วเราดูสเปคปั๊ม นะครับและการดูสเปคบ่อของเราว่าลึกเท่าไหร่ นะครับลึกกี่เมตรเหมาะแก่การใช้ปั๊มซับเมอร์สขนาดเท่าไหร่นะครับวันนี้ผม test ให้ดูของผมมีแผง400วัตต์2แผงนะครับปกติแล้วซับเมอร์ส750วัตต์คือใช้เต็มที่ก็คือ3แผงนะครับต่ออนุกรมกัน แต่ว่าวันนี้ผมมี2แผงมันทำงานเริ่มต้นที่50ถึง150โวลต์ DC คือแรงทำงานของมันเพราะฉะนั้นตามคลิปที่แล้วบอกว่า2แผงก็ใช้งานได้330วัตต์300วัตต์ขึ้นไปเริ่มทำงานที่2แผง นะครับวันนี้มี400วัตต์2แผงนะครับไปดูว่าการทำงานจะเป็นอย่างไรและการต่อพื้นฐานเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากซื้อไปต่อเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็9โมงนะครับ9โมง3นาทีนะครับ9โมง3นาที นะครับแดดปกตินะครับช่วงนี้แดดปกติเริ่มหนาวแล้วนะครับที่บ้านเนี่ย20องศาตอนเช้าๆเนี่ยนะฮะ แผง400วัตต์2แผงผมใช้คนละเกรดกันนะครับคนละยี่ห้อกันอันนี้ซันฟรีอันนี้โพวิดนะครับแต่ว่า400วัตต์ทั้งคู่นะครับโมโนทั้งคู่นะฮะมีแค่2แผงก็ test 2แผงเพราะว่าตามที่แจ้งมาทำงานเริ่มที่2แผงนะครับอนุกรมกันนะอนุกรมก็คือ บวก ของแผงที่1จิ้มกับลบแผงที่2เลยแล้วก็จะเหลือบวกลบ เอาไปเข้า control ปั๊มนะฮะอันนี้ผมต่อมาแล้วนะฮะ สายตัวนี้นะฮะ2เส้นนี้แดงคือบวกดำคือลบมาจากการอนุกรม2แผงของแผง400วัตต์นะครับวิ่ง เข้าไป control ปั๊มนะครับปั๊มตัวเดิมคลิปที่แล้วย้อนไปดูได้นะครับไม่กี่วันที่แล้วนะฮะตัวนี้ ตามที่บอกท่อ 1.5 นิ้ว 1.5 นิ้ว ติดตั้งใน ถังน้ำให้ดูง่ายๆเพื่อเป็นการ test ว่าโอเคมันทำงานนะแล้วมันกินไฟที่เท่าไหร่แผงผลิตไฟได้เท่าไหร่แผง400วัตต์เวลาเนี้ยนะฮะ ไปดูกันต่อก่อนนะครับ สายแผงเราไม่ต้องต่อนะ UVW นะครับก็ต่อให้ถูกต้องเนี่ย W1 นะครับ WV ก็เขียนบอกหมดมีป้ายบอกหมดนะ UVW แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกด้วยเหมือนกัน UVW เนี่ยสามเส้นเนี่ยจะบอกสีไว้เลย สี น้ำตาลเนี่ยตัว U สีฟ้า ตัว V ตัว W สีดำนะครับแล้วก็ พอร์ตตรงนี้นะครับแผงบวกลบนะครับบวกลบของแผงแดงดำเข้าไปแค่นั้นเองต่อแผงฝั่งซ้าย PV บวก PV ลบก็คือแผงบวกแผงลบนั่นเองนะครับต่อแผงฝั่งซ้าย แล้วก็ WVU ถัดมานะครับเขาเขียนบอกไว้ชัดเจนอยู่แผงแล้วก็ WVU ตรงนี้แค่นี้ในกล่องต่อแค่นี้นอกนั้นไม่ต้องไปดูอะไรนะไม่ต้องไปดูอะไรนะฮะ การใช้งานจริงเนี่ย สาย UVW เนี่ยตัวเนี้ยเราต้องต่อให้ยาวขึ้นตามความลึกของบ่อที่เราจะลงอย่างเช่นเราจะลงปั๊มไปที่30 เมตร เราก็ต่อสายนี้กับสาย VCT เบอร์ 2.5 นะครับ VCT เบอร์ 2.5 ไปอีก30 เมตรเพราะฉะนั้น ปลาย สายที่มาต่อ ตรงเนี้ยมันไม่ใช่สายชนิดนี้ละที่ติดกับปั๊มแล้วคือ VCT เพราะฉะนั้นการต่อเราก็ต้องถ่ายรูปไว้หรือจำให้ได้ว่า VCT เนี่ยสายไหนที่เราต่อสาย W จากปั๊มสาย V จากปั๊มสาย U จากปั๊มก็เอา VCT มาเข้าแทนตัวนี้เท่านั้นเองให้มันตรงให้มันถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจะต่อเสร็จแล้วทีนี้ปิดกล่อง ตัวนี้นะครับ ต่อแล้วก็กด on ได้เลยนะครับแค่นั้นเองกด on ได้เลย2แผง9โมงนะครับแผง400วัตต์2แผง on ไปดูที่ปั๊มเริ่มทำงานแล้วนะฮะ ทำงานได้เริ่มที่2แผงนะครับทำงานเต็มที่ที่3แผงอนุกรมกันตัวนี้750วัตต์ทีนี้มาดูตอนนี้แผงผลิตไฟได้เท่าไหร่แรงดันเท่าไหร่มาดูตรงนี้นะฮะอาจจะไม่ชัดนะ กดเลื่อนดูเรื่อยตัวนี้แรงดันตอนนี้แรงดันมาที่73โวลต์เพราะฉะนั้นปั๊มตัวนี้เริ่มทำงานที่50โวลต์เนี่ยมันทำงานได้อยู่แล้ว73โวลต์ นะครับกดไปเรื่อยๆความเร็วรอบอยู่ที่ 3,000 รอบนะครับ 3,000 รอบเนี่ย 3,076 อาจจะไม่ชัดในกล้องนะ มัน ทำรอบได้เต็มที่สูงสุดก็คือ 4,000 รอบนะครับ ตอนนี้กินไฟไป 6.4 แอมป์นะครับตามสเปคบอกกินไฟได้ดีๆก็คือ 10 แอมป์ 10 แอมป์เวลานี้ได้ 6.4 แอมป์แล้วนะครับ วัตต์ตัวนี้ 478 วัตต์นี่คือ การแสดงผลหน้าจอของ control นะครับของ control นะฮะ778 วัตต์มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามแดดนะครับตามแดดทำงานเต็มที่ไปที่750 วัตต์นะฮะ เนี่ยฮะ นี่คือการ test เบื้องต้นยังไงน้ำก็ไหลแรงถ้ามองแบบนี้เพราะว่าถังมันน้ำในถังวนกันเฉยๆวนกันเฉยๆจะ test ให้ดูนะฮะนี่ นะหนึ่งแรงเนาะ การพื้นฐานการใช้งานนะครับ แผง400วัตต์2แผงนะครับ400วัตต์2แผงตัวนี้ อนุกรมกัน ทำงานเต็มที่ที่ แรงดันเต็มที่ที่3แผงอนุกรมกันนะครับ3แผงอนุกรม ปกติแล้วเมื่อก่อนใช้แผง300วัตต์ประมาณนั้น330วัตต์นะแต่ตอนนี้400วัตต์2แผงก็ใช้งานได้เหมือนกันนะฮะใช้งานได้เหมือนกัน นะครับกรณีที่มี FC ถามมาว่า1แรงใช้2แผงได้ไหมตอบว่าได้ครับแผง300วัตต์ขึ้นไปอนุกรมกันเริ่มทำงานที่2แผงทำงานเต็มที่ที่3แผงนะครับถ้าเราเอา2แผงไปเติมขึ้นแท้งมันอาจจะทำงานยังไม่เต็มที่การเติมขึ้นแท้งก็อาจจะ ยังได้ ไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็มีงบค่อยเพิ่มแผงไปอีกนะครับค่อยเพิ่มแผงไปอีก1แผงปั๊ม 48 โวลต์ 72 โวลต์แล้วก็ 110 โวลต์นะครับ 48 โวลต์ขนาด 600 วัตต์ใช้แค่ 2 แผงพอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมมีปั๊ม 48 โวลต์ ผมก็ 2 แผงก็เพียงพอเลยนะครับก็ใช้ได้มีปั๊ม 1 แรงนะครับ1แรง 72 โวลต์ใช้ 3 แผงใช้ 2 แผงก็ได้ผมก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ2แผงนี้ก็คือการใช้งาน พื้นฐานโซล่าเซลล์ของโซล่าปั๊มน้ำปั๊มบาดาลนะครับปั๊มบาดาลตัวนี้เป็น DC อย่างเดียวไม่ใช่ DC AC ใช้ไฟเฉพาะกลางวันนะครับทำงานได้เฉพาะกลางวันในงานโซล่าเซลล์นะครับ ต่อไปผมจะมา test กรณีเราสูบไปแล้วน้ำขาดนะครับน้ำมันแห้งหลุดจากปั๊มไปนะครับปั๊มจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับผม นะฮะเวลาสูบไปเรื่อยๆอ่ะ สูบไปเรื่อยๆน้ำเริ่มขาดนะ น้ำเริ่มขาดแล้ว ตอนนี้ไม่ได้น้ำแล้วแต่ปั๊มยังทำงานอยู่นะครับรอสักพักหนึ่ง ตอนนี้บ่อของเรา น้ำแห้งแล้ว เกินที่ปั๊มจะดูดได้แล้วปั๊มดูดไม่ได้ นะฮะรอสักพักหนึ่ง มันก็รันตัวเองเปล่าไปก่อน เนี่ยฮะ ดับแล้วนะครับ พร้อมหน้าจอโชว์ P48 นะครับโชว์ error ที่โชว์ error แบบนี้ก็คือน้ำขาดบ่อนั่นเองนะครับหลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงมันถึงจะสั่งตัวเองรันอีกทีนะครับนี่ก็คือบางท่านถามว่าถ้าน้ำขาดบ่อมันจะตัดไหมแน่นอน DC Brushless คือเช่นตัวเนี้ย Henduro ตัวเนี้ยขนาด750วัตต์ตัวนี้ตัดแน่นอนนะครับตัดแน่นอน นะฮะ พอเอาลงมันยังไม่ทำงานนะครับมันจับเวลาของมันประมาณนั้นนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งคือเราไปสับเบรกเกอร์แผง ลงแล้วก็สับขึ้นใหม่มันก็จะทำงานใหม่เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับถ้ากรณีการใช้งานจริงเราไม่ได้อยู่มันก็ตัดอยู่งี้จนจะถึงเวลาประมาณ30 นาทีมันก็จะสั่งตัวเองทำงานใหม่นะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ test รอให้ถึงตอนนั้นจะ test ให้ดูว่าโอเคน้ำขาดมัน run ตัวเองเปล่าๆอ่ะมันทำงานวิ่งเฉยๆไม่ได้น้ำอ่ะสักพักหนึ่งไม่ถึง2 นาทีด้วยซ้ำเดี๋ยวมันก็จะ ตัดตัวเองนะครับไม่ให้ทำงาน เพื่อรักษา ปั๊มให้มีอายุการใช้งานหรือถ้ามันทำงานเปล่าๆไปไม่ได้นะครับไม่ได้นะฮะ Control ตัวเนี้ย น้ำขาดจะโชว์ P48 นะครับพอไฟแรงดันไม่พอโชว์ PL นะครับ มันโชว์ตรงนี้ก็คือมัน error แบบไหนอย่างเช่น P48 แบบเมื่อกี้เนี่ยก็คือน้ำขาดบ่อแล้วนะของชุดตัวเนี้ยไม่รู้ว่าชุดยี่ห้ออื่นมันจะเหมือนกันหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะครับเฉพาะตัวที่ผม test ให้ดูเนี่ยนะฮะเอาเดี๋ยวไปต่อสายใหม่เดี๋ยวผมต่อสายเข้าใหม่แล้วก็ดูปั๊มจะทำงานใหม่นะครับ วางแล้วกัน เนี่ยฮะ ต่อแล้วกล่องทำงานแล้วนะครับ นี่ปั๊มทำงานแล้ว นะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากครับผมโซล่าปั๊มน้ำไม่ยากนะครับไม่ยากนะฮะถ้าเป็นระบบ off grid ตัวบ้านนี่ก็อุปกรณ์จะเยอะขึ้นมาหน่อยอันนั้นต้อง จะยากตัวนั้นนะฮะแต่โซล่าปั๊มน้ำ ถ้าได้เรียนรู้แล้วจะเข้าใจง่ายเลยนะครับแต่บางท่านก็ทำไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับเรียนรู้แล้วทำไม่ได้ก็คือไม่ได้นะครับผม นี่คือการ test ให้ดู750วัตต์นะครับเหมาะแก่บ่อขนาด ลึกประมาณ40 เมตรนะครับมันจะมี ปั๊มที่สามารถดูดลึกได้เราก็ไปดูว่าปั๊มตัวนั้นดูดลึกสุดได้เท่าไหร่แต่การใช้งานไม่ได้ว่าเรา หย่อนปั๊มให้ลึกที่สุดเท่าที่มันจะลึกได้อันนั้นไม่แนะนำเพราะว่ามันก็ทำงานยิ่งทำงานให้มันเต็มสเปคมันก็คือมันจะยิ่งได้น้ำน้อยมันจะยิ่งทำงานหนักนะครับเพราะฉะนั้นหย่อนสักครึ่งหนึ่งก็ยังดีอย่างเช่นบ่อ40 เมตรเราหย่อนไปสัก20 28 30 เมตรประมาณนี้นะฮะก็พอจะได้น้ำที่โอเคนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือบ่อเรา มีผลิตน้ำได้เยอะขนาดไหนตรงนี้ต้องดูหน้างานเองอีกทีนะครับการเลือกปั๊มนะฮะ จะเติมลงแปลงนาเติมลงสระนะครับใช้1แรงขึ้นไปนะครับหรือว่าตามงบมีงบน้อยหน่อยก็ขอให้เป็นปั๊ม48 โวลต์ขนาด600 วัตต์ขึ้นไปแล้วกันนะครับใช้2แผงที่ได้น้ำดีหน่อยนะครับดูดขึ้นแท้งได้ใช้ในบ้านสวนนะครับเติมสระได้สระไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ ลงแปลงนาได้บ้างนิดหน่อยแต่ปั๊ม600 วัตต์ไม่แนะนำให้ลงแปลงนาเพราะมันได้น้ำน้อยอยู่แล้วนะครับแนะนำ1แรงขึ้นไปนะครับพอที่จะลงแปลงนาได้บ้างนะครับแล้วก็เติมแท้งได้นะฮะ โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสอบถามเพิ่มเติมแฟนเพจ Facebook บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนทิ้งคำถามไว้ในแชทนะครับเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ